สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพามาเที่ยวชมสวนเกษตรผสมผสาน ที่อยู่ที่ทุ่งนานะคะท่านผู้ชม เขาก็ใช้ปุ๋ยหมักในการดูแลต้นไม้ของเขานะคะ นี่ค่ะก็จะมากองไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเข้ามาชมในสวนกันนะคะท่านผู้ชม ว่าในสวนของเขาตอนนี้มีพืชผักอะไรบ้างนะคะ แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นสวนมะนาวนะคะนี่ค่ะ มะนาวของเขาต้นใหญ่มากเลยนะคะ สวนแห่งนี้นะคะท่านผู้ชมเขาก็จะเก็บไปขายเองนะคะ นำไปขายที่ตลาด เขาเรียกตลาดคลองถมอะค่ะแถวหมู่บ้านจะมีตลาดคลองถมที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นตลาดใหญ่ อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะนำ ผักที่เขาปลูกไว้เนี่ยค่ะไปขาย อาทิตย์ละครั้ง ก็มะนาวตอนนี้ก็ร่วงเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ น้ำดีด้วยนะคะมะนาวตรงนี้ เขาเคยให้วัลย์ สวนครัวไป ค่ะ เก็บไปนะคะ ก็เก็บไป น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ เปลือกก็ไม่หนาด้วยนะคะมะนาวเขา เพราะว่ามะนาวที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีน้ำ นะคะเขาจะใช้น้ำรดอยู่ประจำเลยนะคะ มะนาวเขาก็เลยน้ำดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะนี่ค่ะ มาทีไรนะคะ ก็เห็นมีลูกเต็มต้นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาชมต้นขนุนเขานะคะ ลูกดกมากๆเลยค่ะ ขนุนต้นนี้ มีลูกที่ใหญ่แล้วก็ดก มีตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปเลยนะคะ มาชมดูซิว่าเขาใช้น้ำหมักอะไรในการ รดนะคะนี่ค่ะ น้ำหมักที่เขาใช้นะคะ ใช้ไปเยอะแล้วนะคะ เหลือไม่มากเท่าไหร่น้ำหมัก เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ขนุน ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ลูก นี้ใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม จะมีมะม่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมมะม่วงด้วยค่ะ มะม่วงที่เห็นอยู่นะคะ มี หลายต้นนะคะ เดี๋ยวไปเดินไปดูด้านในกันค่ะ มะนาวนะคะ นี่เป็นมะนาว เลมอน นี่ค่ะ มะม่วง ลูกใหญ่ น่าจะเป็นมะม่วงพันธุ์แอปเปิลนะคะ มีลูกที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ลูกก็ดกด้วยนะคะท่านผู้ชม เขา ใช้ถุงห่อไว้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ถุงห่อไว้แบบนี้นะคะ ก็มีที่ดักแมลงด้วยนะคะนี่ค่ะ ทำแขวนไว้ที่ต้นมะม่วง ดักแมลงวันทองนะคะท่านผู้ชม มะนาวที่ปลูกใส่รองก็ตายไปก็มีนะคะ ค่ะ ลูก น่าจะได้ครึ่งกิโลไหมคะเนี่ยค่ะ ใหญ่จริงๆเลยนะคะ มือของวัลย์ สวนครัวก็ใหญ่และมะม่วงยังใหญ่กว่าอีกค่ะ นี่ค่ะ ลูกจัมโบ้เลยค่ะ มาชม มีกอไผ่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ